ขนมอาลัวส้มถั่วไข่เค็ม ผลิตจากน้ำส้มสดรสเข้มข้น ผสมกับแป้งสูตรพิเศษ
จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มแรกก็หลังจากไปเรียนมาก็ทำหลายตัวค่ะ แต่พอทำขนมทำหลายตัวก็มาจบที่อาลัวค่ะ ก็เดิมไม่ได้ทำไม่ได้ทำเกี่ยวกับขนมเลยค่ะ แต่พอมาทำแล้วเหมือนกับตัวเองอยู่กับมันได้นานๆน่ะ โดยที่เรารู้ไม่รู้สึกแบบจะเบื่อเลย นานสุดเลยตั้งแต่เช้าจนเกือบเที่ยงคืนนะคะ สูตรก็คือดั้งเดิมจากโบราณก็คือกาจากที่ว่าใช้ใช้แป้ง น้ำตาลแล้วก็กะทิ แล้วก็เราก็เลยมามานั่งต่อเติมคือเพิ่มเติมขึ้นมาคัดสรรจากที่เป็นแค่น้ำตาลกับกะทิ ก็เพิ่มให้มันมีวิตามิน มีส่วนผสมของผลไม้ แล้วก็เลยมีส้มเข้าไปค่ะ ขนมโบราณจะหวานมาก พี่ก็เลยทำแบบว่าให้ถูกใจเรานุ่มแล้วก็ไม่หวานหวานน้อยค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติของผลไม้ส้มด้วย เริ่มทำเลยเนาะ ปกติเลยอาลัวโบราณก็จะมีแค่แป้ง น้ำตาลแล้วก็กะทิ แล้วเพื่อเพิ่มวิตามินนะคะ ก็เลยใส่นมสดเข้าไป ขั้นตอนการกรองค่ะ ร่อนแป้งค่ะ ก็ใส่น้ำตาลเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ใส่น้ำตาล ใส่กะทินะคะ แล้วคนไปด้วยค่ะ ระหว่างเติมก็ผสมเพื่อให้เข้ากันดี
ค่ะ
แล้วน้ำตาลที่มันรอนก้นอยู่ก็จะไปด้วยกัน
อ๋อ
ก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วางไว้สักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อให้แป้งเขาเขาดูดความชื้นความอะไรเข้าไป ขั้นต่อไปก็คือการกวน การกวนบนเตาอ่ะ เพื่อให้น้ำมันระเหิดไป แล้วก็สามารถที่เราจะนำอาลัวมาปั้นได้ คือขั้นตอนการกรองนะคะ เพื่อให้มันละเอียดแล้วก็เนียนค่ะ สังเกตแล้วมันจะเนียนละเอียดเลยนะคะ สามารถไปกวนได้ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ไส้ถั่วไข่เค็ม
ถั่วไข่เค็มนะคะ
ค่ะ หลังจากกวนถั่วแล้วก็อีกสามชั่วโมงนะคะกว่าจะเซตตัวแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไข่เค็มเนี่ยก่อนที่จะนำมาใส่นี่เราต้องเอาไปนึ่งฆ่าเชื้อก่อน
ค่ะ
ให้มันสุกก่อนแล้วถึงนำมาใส่ได้
ค่ะ
ทั้งไส้ไส้บวกแป้ง ให้ได้ห้าสิบกรัมเกินนี้เกินหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็พยายามให้มันได้มาตรฐานคือให้ตรง ยิ่งนวดยิ่งนวดมันก็เกิดความเงาอ่ะ เงาในผิว พอปั้นได้ที่นะฮะ ก็เป็นส้มแล้ว ก็ใส่ใบไม้นะฮะ เตรียมใส่ใบไม้ แต่ถ้าแช่เย็นอยู่ได้สี่ห้าวันนะ ขอให้แช่เย็น ถึงบ้านต้องแช่เย็นสักสิบห้านาทีให้มันเซ็ตตัวแล้วค่อยเอานำออกมาทาน จะอร่อยค่ะ ถ้าทานไม่หมดเลยจริงๆแช่ฟรีซออกมาก็เหมือนเดิมมารสชาติเป็นเดือนก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เคยลองเก็บเอาไว้แล้วก็ลืม เอามาทานอีกก็ ก็ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ อาลัวส้มถั่วไข่เค็มค่ะ
อาลัวส้มถั่วไข่เค็ม จากครัวคุณเฌอขนมหวานอาหารอร่อย สินค้า OTOP จังหวัดชลบุรี